สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีก 1 และไทยลีก 2 2020 จะลงทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 63 นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดด้วยนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมนัดที่ 7 ของไทยลีก 1 จะเริ่มทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 26 กันยายนนี้ จะมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะคิกออฟในเวลา 17:45 น.หรือ 5:45 SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับราชบุรีมิตรผล True for You ถ่ายทอดสดนะครับ ถัดมาในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรง โปลิศเทโรจะเปิดสนามบุญญจินดา ต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี โดยคู่นี้ True Sport SD3 หมายเลข 668 ถ่ายทอดสด ถัดมาในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง ตราด FC จะเปิดสนามกีฬาจังหวัดตราด พบกับการท่าเรือ FC True Vision 357 ถ่ายทอดสดนะครับ และคู่สุดท้ายในวันเสาร์จะลงเตะในเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มตรง จะเป็นการรีสตาร์ทนัดแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามช้างอารีนาพบกับสุพรรณบุรี โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี True for You นะครับ โปรแกรมนัดที่ 7 ของไทยลีก 1 ยังมีลงเตะกันต่อในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนี้ จะมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่เช่นกันนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรง มี 2 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ True Bangkok United จ่าฝูง จะเปิดสนาม True Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมกำลังฟอร์มร้อนแรง BG ปทุมยูไนเต็ดถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You อีกหนึ่งคู่ นครราชสีมา มาสด้าจะเปิดสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พบกับสุโขทัย FC ถ่ายทอดสดโดย True Vision 357 จากนั้นในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง จะมีลงสนามพร้อมกัน 2 คู่นะครับ คู่แรกระยอง FC จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด โดยคู่นี้ True Sport 2 หมายเลข 682 ถ่ายทอดสด และคู่สุดท้ายในวันอาทิตย์นะครับ พีทีประจวบจะเปิดสนามกีฬา 3 อ่าวสเตเดียม พบกับสมุทรปราการซิตี้ โดยคู่นี้ True Sport SD3 หมายเลข 668 ถ่ายทอดสด จากโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 สำหรับฟุตบอลไทยลีก 2 สุดสัปดาห์นี้ ก็จะมีลงเตะเป็นนัดที่ 8 ของฤดูกาล 2020 ในวันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนี้เช่นกันนะครับ เราไปดูโปรแกรมกันเลยครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 นัดที่ 8 ของฤดูกาลจะเริ่มลงเตะในวันเสาร์ที่ 26 กันยายนนี้ มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 5 คู่ 5 สนามนะครับ คู่แรกจะคิกออฟเร็วในเวลา 17:45 น.หรือ 5:45 ลำปาง FC จะเปิดสนามกีฬาจังหวัดลำปาง พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดถ่ายทอดสดโดย True Sport 6 จากนั้นในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรง จะมีลงสนาม 1 คู่นะครับ สมุทรสาคร FC จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาคร พบกับหนองบัวพิชยะ โดยคู่นี้ True Vision 358 ถ่ายทอดสด จากนั้นในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง จะมีลงสนามพร้อมกัน 2 คู่นะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดสนามกีฬาอบจ.ขอนแก่น พบกับสมุทรสาครยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดโดย True Sport 7 อีกหนึ่งคู่อุทัยธานี FC จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี พบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายในวันเสาร์ที่ 26 จะเป็นเกษตรศาสตร์ FC พบกับราชนาวี ณ สนามอินทรีจันทรสถิตในเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มตรง ถ่ายทอดสดโดย True Sport 6 นะครับ ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ 8 ของไทยลีก 2 จะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน จะมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะคิกออฟในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรง มี 2 คู่นะครับ แพร่ยูไนเต็ดจะเปิดสนามกีฬาห้วยมาสเตเดียม พบกับนครปฐมยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดโดย True Vision 358 อีก 1 คู่ อุดรธานี FC จะเปิดสนามกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี พบกับระนองยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Sport 5 จากนั้นในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง จะมีลงสนามพร้อมกัน 2 คู่เช่นกันนะครับ คู่แรกเชียงใหม่ FC จะเปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ พบกับชัยนาทฮอร์นบิล คู่นี้ถ่ายทอดสดโดย True Sport 7 และคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ศรีสะเกษ FC จะเปิดสนามศรีนครลำดวน พบกับอยุธยายูไนเต็ด โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดโดย True Sport 6 ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 และไทยลีก 2 ที่จะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ วันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนี้ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ